สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 27 สิงหาคม คุณได้ 3 คทากลับหัว ส่วนเขาได้อัศวินถือดาบนะคะวันนี้ตัวคุณตุลเนี่ยอาจจะมีการปล่อยวางนะคะ ล้มเลิกการทำงานบางอย่างที่เคยทำหรือว่ารอคอยอะไรบางอย่างนะคะถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นี่ก็อาจจะหมายถึงการลดความคาดหวังในตัวคนรักลง หรือว่าใน progression ของความสัมพันธ์ มันก็จะทำให้คุณสบายใจตัวเบามากขึ้นนะคะ วันนี้แฟนคุณได้อัศวินถือดาบ การไปข้างหน้าความก้าวหน้านะคะ แบบรวดเร็วเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้เนาะก็ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยเด่นเลย เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าเขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้ากับคุณนะคะ มีไพ่ reconsider แล้วก็ heart to heart conversation ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาหัวใจอยู่นะคะ เถียงกันอยู่เนี่ย มีโอกาสที่ได้ปรับความเข้าใจนะคะ มีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ให้โอกาสกันใหม่สำหรับคนโสดสนิทจะมีคนเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เลยเข้ามาจู่โจมคุณนะคะ ยังไงก็ลองเปิดโอกาสดูค่ะ